สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ปารีณาปรี๊ด อัดจุรินทร์ไม่ต้องมาแส่ สับปราศัยเสียดสี ดูแคลนตนเอง ซัดลาออกไปเถอะ เตือนประยุทธ์ ประชาธิปัตย์คบยาก ให้ระวังไว้ด้วย 17 พฤษภาคม 2565 นางสาวปารีณา ไกรคุปต์ อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยมีเนื้อหาถึงนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ โดยระบุข้อความดังนี้ จุรินทร์ลาออกเถอะ เมื่อประชาธิปัตย์ยังไม่สิ้นคนดี จึงไม่อยากใช้คำว่าพรรคประชาธิปัตย์มันนิสัยแย่ มันเป็นที่ตัวบุคคลมากกว่า เพราะเมื่อวันที่ปารีณาถูกคำพิพากษาตลอดชีวิต ก็มีประชาธิปัตย์บางท่านเห็นใจ และมีบางท่านจุดประทัดเยาะเย้ย และในวันที่ปารีณาถูกพิพากษาไม่ให้ดำรงตำแหน่งตลอดชีวิต วันรุ่งขึ้นประชาธิปัตย์ประกาศพร้อมส่งคนลงสมัคร เพราะได้คะแนนอันดับที่2แพ้เพียง 17,000 คะแนน แถมประกาศว่าการส่งผู้สมัครยังถือว่าไม่ผิดมารยาท สุดท้ายพื้นที่เก่าพลังประชารัฐ แต่ไปยกให้ประชาธิปัตย์ต้องกัดฟันสนับสนุน ทั้งที่ในหูยังมีเสียงประทัดคือช้ำ ช้ำแค่ไหนต้องทำ เพราะอยากให้เสียงที่จะกลับเข้าสภาเป็นเสียงที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ ทั้งหมดคือพอ และขาดไปเพียงหนึ่งเสียงก็ยังพอ เสียงเยอะพอแล้วในสภาเพราะเมื่อจุรินทร์มาปราศัยเสียดสีดูแคลนปารีณา รู้ไหมว่าพวกพ้องปารีณาทวีมีอยู่ทั่วไป ส่วนคนนั้นไม่ใช่คนโพธาราม แต่ย้ายมาอยู่โพธาราม ปารีณาเองก็ไม่ได้สมัครอะไรตลอดชีวิต ดังนั้นไม่ต้องมาแส่ ไม่ต้องมายุ่งกับปารีณานะจุรินทร์ แล้วให้รู้ไว้ด้วยว่าที่จุรินทร์ไปเดินตามอยู่ในโพธารามวันนั้น แต่ก่อนเขาจน แล้วรู้หรือยังว่าเขาไปรวยอะไรมา ไปถามคนโพธารามหรือยัง ลูกหลานโพธารามคือลูกค้าเขาใช่ไหม ไม่ใช่แค่นักการเมืองเดินตามนะ เจ้าหน้าที่ยังตามเลย ช่างดูดีสมศักดิ์ศรีเหลือเกิน ถ้าเลือกได้ ปารีณาไม่เลือกตัวแทนของประชาธิปัตย์เพื่อบ้านเมืองสะอาด ปราศจากม้า ฝากประชาชนช่วยกันเขียนจดหมายไปหาพลเอกประยุทธ์ด้วยว่าประชาธิปัตย์คบยากให้ระวังด้วย และเมื่อใดที่ประชาธิปัตย์เปลี่ยนหัวหน้าพรรคก็ไม่ต้องเขียนจดหมายไปอีก เพราะปารีณาจะเขียนจดหมายไปบอกเองว่าคบไปเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ